nổ nó lóc, tất cả những tên manu. No, hm, lóc Mà nó và... Ngồi vào... Ngồi Nó lóc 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 là lóc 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 thêm lóc lóc Sao lóc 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 ta lóc nó lóc lóc ta lóc lóc

đi về đấy mà hay cà cà không lâu là ô không đi ra leo phi treo treo cò ơi cò cây cò cây này con

กูจะไปจากกนโน้นไปจากกันนี่เพี่ยนเหรอกูจะไปจากกนโน้นไปจากกันนี่ไปไหนไปจากกนโน้นไปจากกันนี่กูจะไปแล้วนะบายบายไรอยู่นี่สัมมาไรมันบา้าเอชอลองชอ็อนีน่ก็ามาการนี่แก่แดดเอา ฮะมาเจียยดอไอ้ไรมึงมาเกียตัวแปะได้ตีบาลีตุปะได้ตีกบมาลี้ยมันัแปเฮ่ยยังไงเอะไอ้หาขับปกูท้ามึงนี่จะไปไหนผมจะไปจะกนดโวนไปยาันีอาสุกคนทำอะไรก็เอาหนักกับวบอกก็ับไปลู้ ผมจะไปตามลูกกาโยนี่ผมนี่จะไปตามลูกกาโยโอไปตามลูกไปหาชาชายมึงก็มาตามกูเลยอาสัยที้ย่งอ่ะวุ้ยดิเกอยมนิงกงเลย Kadung kayu munga, kayu munga pun belok, ngto. Om, munga berhengga ndak-ndak. Jeku salu, nakigol, amung lagi kanong wayo.